อ่าสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาต่อ หม้อแปลงหนึ่งแอมป์นะครับหนึ่งแอมป์มาตรฐานหนึ่งแอมป์มาตรฐานก็คือ เอ่อแกนขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง คูณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ใช้ได้หมด เจ็ดสิบหกจุดสอง ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นยี่สิบหรือยี่สิบห้าเนี่ยอันนี้จะเป็นยี่สิบห้านะครับ เห็นไหม อย่างนี้หนึ่งแอมป์เต็มนะครับหนึ่งแอมป์มาตรฐานเต็ม แต่ถ้าเกิดเป็นแกนหกสิบหกคือแกนเล็ก อ่าแกนเล็กอย่างเงี้ยนะ หนึ่งแอมป์ไม่เต็มนะครับถ้าตีจริงๆก็คือแปดร้อยมิลลิแอมป์ อันนี้ผมมีต่อไว้บ้างแล้วคือ memory ไม่พอนะครับต้องรีบทำ ก็คือว่าต่อขาออกไปแล้ว ขาออกก็คือ C C ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่นะครับ หนึ่ง ห้า สี่ สอง สอง เค โวลต์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เค โวลต์ อ่าวงจรตัวนี้ หม้อแปลงสูตรหม้อแปลงผมเคยลงไปแล้วนะครับ ไฟเข้าพัน สี่สิบสองรอบนะครับลวดเบอร์สิบเจ็ด ขด trig หรือขด feedback พันสี่สิบห้ารอบลวดเบอร์ยี่สิบสี่ แล้วก็ขดไฟออก หนึ่งร้อยแปดสิบรอบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็ได้ ลวดเบอร์ยี่สิบสาม พันขดออกแค่ขดเดียวนะ แค่ขดเดียวก็พอไม่ต้องไปทำสอง step หรอก แค่นี้ก็กินไม่เหลือละ อันนี้ผมมีต่อไว้มั่งแล้วนะ ก็คือ ไฟลบ อันนี้ ที อาร์ ที อาร์ ใช้แค่ สี่ตัวนะครับไดไดหนึ่งตัว ชุดฝั่งนี้ไม่เกี่ยวนะฝั่งนี้ไม่เกี่ยว ก็มีชุดขับกำลังเนี่ยหนึ่งสองสาม ตัวนี้จะเป็นได ไฟลบเข้าขา E นะครับไฟลบเข้าขาที่สามเนี่ย เข้าขา E ขับออกขับออกมาแปลงขา C นะครับขากลางขากลางก็คือเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ลองไมก้า ใช่ไหมครับก็คือขากลางเราไม่ต้องบัดกรีเลยเพราะมันลงอยู่กับซิงค์ เราก็ขด ไฟเข้ามาแปลง เส้นที่เหลือ หนึ่งเส้นเอามาติดตรงนี้ อันนี้จะเป็นไฟบวก นี่จะเป็นไฟบวกเราก็ใส่ใส่มาบัดกรี เป็นไฟบวก เนี่ยครับ เป็นไฟบวก อันนี้เป็น R ใช้ หนึ่งร้อยโอห์มกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ้ยเดี๋ยวผิดผิดอันนี้อันนี้หกสิบแปดผมไปดูอันนี้ <laughs> อันนี้หกสิบแปดโอห์มนะครับหกสิบแปดโอห์ม อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ <coughs> R เนี่ยมันมันมีชุดหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ อ่าไหนวะ สามร้อยสามสิบนะครับกับ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบ ที่เขาทำกันทั่วไป อันนี้กด feedback นะครับ กด trig เอาเข้าขา B เลย อ่า อ่า ขา E ขา E ของไดนะ จะมาเชื่อมกับขา B ชุดขับกำลังตัวแรก เห็นไหมครับ อันนี้เราก็มาบัดกรีนี้เลย เอา R หกสิบแปด ใส่ไฟลบ นะครับใส่ใส่ที่ขา E นะครับ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบต่อกับไฟบวก เดี๋ยวตะกัว ควันตะกั่วอย่าไปดมมันมากครับเป็น สารตะกั่วได้ นี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้ที่ผมทำให้ดู ที อาร์ ตัวเดียวนะครับ ที อาร์ ตัวเดียวถ้าสังเกตดูดีๆนะ ที อาร์ ตัวเดียว เพราะว่าขา B ขา B สองตัวที่เหลือเนี่ยยังยังไม่ได้บัตรกีนะ ยังความจริงมันต้องบัตรกีมาที่นี่ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนตัวเดียว ตัวเดียวนะครับ ว่าจะออกไหม โหลด อ่าโหลดห้าร้อยวัตต์ เห็นโหลดผมเปล่า โหลดห้าร้อยวัตต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ บวก ลบ ออกนะครับ ออกนะครับ ที อาร์ ตัวเดียว สาย สายหลอดไฟหลุด นี่ครับ ที อาร์ ตัวเดียว อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ ให้ครบสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ครบสามตัว เดี๋ยวเดี๋ยว หาลวดทองแดงก่อน เวลาบัดกีบัดกีให้แน่นๆนะครับ วงจรจะได้ไม่มีปัญหา อันนี้เดี๋ยว ลบไปนิดนึง เอาคาบีมา ครับ เชื่อมต่อกันแบบนี้ เมื่อกี้อันนี้เป็น ที อาร์ เก้านะครับ ไม่รู้ว่ามันจะทำงานครบทุกตัวป่ะ เพราะเมื่อกี้เช็คคร่าวๆว่ายังไม่เสีย ทองแดงไม่ได้ขัดให้ดีนะครับ มันก็เลยนั้น ติดไหม ติดนะครับ ติดปกตินะครับ เดี๋ยวดู ว่าจะระเบิดไหม สายหลุด สายหลุดนะครับ เอาใหม่ <coughs> ออกปกตินะครับ อันนี้ กลับค่า R ได้อีกนะครับ กลับค่า R ได้ ก็คือ เอาค่าน้อยไปใส่ใส่ไฟบวกนะครับ ค่ามากใส่ไฟลบ เดี๋ยวผมทำให้ดู กลับกัน เอาหกสิบแปด ใส่ใส่บวก ไฟลบใช้ร้อยยี่นะครับ กลับกันได้ เดี๋ยวดูนะครับว่าทำงานไหม หรือจะระเบิด อ๋อ พอใส่ ถ้าใส่ ที อาร์ หลายตัวไม่ได้นะครับ ไม่พอ ค่ามันน้อยไป ถ้า ที อาร์ ตัวเดียวได้อยู่ โอ้กล้องกล้องล้มแล้ว ถ้า ที อาร์ ตัวเดียวทำงานนะ เพราะว่าค่า R มันน้อยไป อ่า มันต้องใช้ ต้องใช้ค่า ค่าเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวออก เอาหกสิบแปดออก ใช้หกสิบแปด คราวนี้ใช้ร้อยยี่กับสามร้อยนะครับ ดูกันว่าร้อยยี่กับสามร้อยทำงานหรือเปล่า ทำงานนะครับ ลองแบบให้ครบ ใส่ชุดครอบกำลัง ให้ครบสามตัว ลองดูกันไหม ความถี่จะต่ำหน่อยนะครับชุดนี้ เดี๋ยวจะลองกลับค่ายดู แต่กลับค่านี่ ไม่รู้ว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดเป็น สองร้อยกับสามร้อยทำงาน อันนี้พอดีค่าสองร้อยไม่มี หมด ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดมีมีค่าสองร้อยใส่ตรงเนี้ยทำงาน เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองเอา หนึ่งร้อยอนุกรมไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า ทำงานนะ แต่สู้ อ่าสู้ร้อยยี่กับหกหกสิบแปดไม่ได้นะครับ ร้อยยี่กับหกสิบแปดเนี่ยดีดีที่สุด ถ้าทำเป็นไฟลบนะ และใส่สามร้อยกับร้อยยี่ อ่ามันมันจะไม่กินไฟนะ มันจะไม่กินไฟแต่มันจะไม่ค่อยแรง แต่ก็โหลดโหลดห้าร้อยวัตต์เนี่ย เหลือไฟอยู่สี่สิบกว่าโวลต์นะครับ แล้วเสียงมันจะไม่ค่อยอืด เวลาเวลาลงน้ำนะลงน้ำมันจะไม่อืด <coughs> เดี๋ยว ใส่ร้อยยี่กับหกสิบแปด จะกินไฟขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่า มัน มันทำงานดีกว่า ความถี่มันจะได้ดีกว่านิดนึง เดี๋ยวปล่อยเลย ปล่อยเลยแล้วเราก็ เอาหกสิบแปดมานะครับ บัตรกีแค่พออยู่อันนี้ทดลองให้ดูเฉยๆร้อยยี่กับหกสิบแปดนะ ตรงเนี้ยตรงขา บี เนี่ย ปกติเราจะไม่ได้บัตรกีอย่างเงี้ยครับเราจะเอาสายสวิตช์มาใส่ เอาสายสวิตช์มาใส่ตรงนี้แทน นะครับสวิตช์ก็จะไม่ค่อยเสีย อันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของสมาชิกที่ว่าต้องการอยากดูการต่อ การต่อก็ง่ายๆแค่นี้ครับ นะครับ ซูมให้ดู นะครับ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ก็มีแค่นี้ คือ หม้อแปลงสูตรเนี่ย ที อาร์ ตัวเดียวก็ทำงาน ถ้าเกิดว่าไอ้เนี่ย ที อาร์ ขับ กำลังแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวก็ทำงาน ผมเอาออกให้ดูแล้วนะ จะใช้แค่ตัวนี้นะครับใช้แค่ตัวนี้สอง ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะจี้ให้ดูจี้แบตให้ดู นะครับทำงานใช่ไหมปกติ เนี่ย สบายๆเลยนะครับ หรือจะใช้แค่ ที อาร์ สองตัวก็ได้นะ ที อาร์ สองตัวเราเอาตัวท้ายออก เอาคาบีตัวท้ายออกครับ เอาออก เห็นชัดไหมเอาออกนะครับเอาออกแล้ว คาบีนะครับเนี่ย ใช้แค่สองตัว แค่สองตัวนี้ก็เหลือกินน้ำเลยเข้าเนี่ยได้อยู่นะ ใช้แค่สองตัวนะครับ ใช้ชุดขับกำลังแค่สองตัว เห็นไหมครับ ทำงานนะครับ ปกติ ความจริงไม่ต้องไปใส่เยอะ ถ้าเกิดว่ามันขับกำลังไหวแบบสบายๆนะ ใช้แค่นี้พอ ประหยัดด้วย แล้วมันไม่กินไฟนะ สูตรนี้จะไม่กินไฟ ดึงดี อ่าก็ มีอุ่นๆนะครับ แต่ อา ร้อนเรื่อง อา ร้อนเนี่ยมันไม่ มันไม่ใช่ปัญหาครับ แค่ไม่ให้มันร้อนจนมันขาดก็พอ เพราะมัน มันใส่ทนมาห้าวัตต์อย่างเงี้ยไม่ต้องไปกลัวมันหรอก ใช้สามร้อยก็โอ้ย สามร้อยก็ร้อยยี่ก็ได้ครับ กล้องมันขวางผมทำไม่สะดวก อ่า กลับเอาร้อยยี่มาไว้ไฟลบ มาดูกัน ก็ทำงานนะครับ ปกติ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ เหลือกินครับ <coughs> สูตรหม้อแปลงลง ลงไปแล้วนะครับ สูตรหม้อแปลงตัวนี้ ก็คือ ไฟเข้า สี่สิบสอง คดทิก สี่สิบห้า ไฟออก หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็ได้ แค่นี้ก็พอ โหลด ห้าร้อย วัตต์แล้วเหลือสัก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด โวลต์นี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องไป ไฟแรงมาก ไฟแรงมากก็เท่านั้นครับ ส่วนขาออกนี่ถ้าเกิด อ่า ชอบดึงให้ใส่แค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดชอบให้เสียงเปิดเงือบอะไรดังๆ แบบดังอยู่ใต้น้ำเนี่ย ให้ใส่ไดโอด แล้วก็ใส่คาปาคอมกับไดโอด ก็ ลงให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันหลังทำให้ดูใหม่อีกแบบหนึ่ง